สนใจจะรับสเต็กไก่พริกไทยดำสักที่ไหมคะ อุ๊ย ขออภัยค่ะ สนใจจะรับอกไก่พริกไทยดำสักจานไหมคะ อกไก่เน้นๆ เผ็ดร้อนซู่ซ่า ขับเหงื่อขับลมค่ะ ถ้าใครสนใจตามพี่กันมาเลยค่ะ พี่กันจะทำการคั่วพริกไทยดำก่อนนะคะ คั่วด้วยไฟอ่อนๆค่ะ ค่อยๆคั่วนะคะ ด้วยความใจเย็นค่ะ จนพริกไทยดำเนี่ยร้อนแล้วก็ส่งกลิ่นหอมค่ะ หลังจากนั้นก็ตักขึ้นพักไว้ให้เย็นลงค่ะ วันนี้พี่กันใช้อกไก่1ชิ้นค่ะ นำมาหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ หั่นตามชอบเลยค่ะ แต่พี่กันชอบแบบชิ้นใหญ่ๆนะคะ เด็กๆที่บ้านเนี่ยชอบมากๆเลยค่ะ อารมณ์เหมือนได้กินสเต็กแต่ไม่ต้องใช้มีดหั่นค่ะ พอหั่นเสร็จแล้วนะคะ พี่กันก็จะทำการหมักไว้สักครู่นะคะ ใส่น้ำมันหอยค่ะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่เหล้าจีนด้วยนะคะ ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ เพิ่มความหอมค่ะ พอแอลกอฮอล์เจอกับความร้อนเนี่ย เดี๋ยวมันก็ระเหยไปแล้วค่ะ คงไว้แต่กลิ่นนะคะ ตามด้วยพริกไทยป่น แล้วก็น้ำมันงาค่ะ เพิ่มความหอมค่ะ หลังจากนั้นก็ทำการคลุกเคล้านะคะ ให้รสชาติเข้าเนื้อค่ะ เสร็จแล้วก็พักไว้นะคะ สัก 10-15 นาทีค่ะ ช่วงนี้ไปทำผักกันค่ะ ส่วนของผักที่จะให้เกียรติมาลงกระทะในวันนี้นะคะ มีไม่กี่อย่างค่ะ มีต้นหอมนะคะ หอมหัวใหญ่ค่ะ พริกหวานแล้วก็กระเทียมค่ะ ส่วนของพริกหวานเนี่ย พี่กันได้มาแค่2สีนะคะ ถ้าได้3สี แดงเหลืองเขียวเนี่ย เวลาผัดออกมาสีสันก็น่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้ก็ทำเท่าที่มีแล้วกันค่ะ กินเท่าที่มี มีเท่าที่กินนะคะ หั่นพริกหวานแล้วก็เอาเม็ดออกค่ะ หลังจากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นๆตามชอบเลยค่ะ พี่กันก็จะหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมแบบนี้ไว้นะคะ พริกหวานเนี่ยกินได้ทั้งสุกทั้งดิบเลยค่ะ หวานกรอบอร่อยค่ะ ส่วนหอมหัวใหญ่วันนี้พี่กันใช้1หัวค่ะ นำมาหั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ ให้ชิ้นใหญ่พอๆกับพริกหวานค่ะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ เพิ่มความหอม นำมาบุบๆพอแตกค่ะ สุดท้ายก็ต้นหอมค่ะ นำมาหั่นเป็นท่อนๆนะคะ พี่กันก็จะแยกในส่วนของหัวต้นหอมกับส่วนของใบต้นหอมนะคะ ส่วนของผักก็เสร็จแล้วค่ะ ไปตำพริกไทยกันค่ะ พริกไทยที่ผ่านการคั่วมาแล้วเนี่ย กลิ่นก็จะหอมยิ่งขึ้นค่ะ นำมาตำหยาบๆค่ะ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ไปตั้งกระทะกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเนี่ย ลงกระเทียมไปผัดได้เลยค่ะ ผัดจนกระเทียมเนี่ยเหลืองแล้วก็ส่งกลิ่นหอมนะคะ ลงอกไก่ไปผัดได้เลยค่ะ วันนี้พี่กัญก็จะผัดเป็นอกไก่ล้วนเลยนะคะ เพราะว่าพี่กัญน่ะเอาหนังไก่ออกแล้วค่ะ อกไก่เนี่ยให้พลังงานสูงนะคะ ให้โปรตีนสูงด้วยค่ะ แต่ไขมันน้อยนิดเดียวค่ะ กินแล้วเนี่ยจะทำให้อิ่มนานนะคะ เป็นเมนูที่ผู้ดูแลสุขภาพควบคุมน้ำหนักเนี่ยชอบมากๆเลยค่ะ พออกไก่เริ่มสุกแล้วนะคะ พี่กัญก็จะโรยในส่วนของพริกไทยดำลงไปเลยค่ะ ใส่เยอะๆเลยค่ะ บ้านพี่กัญเนี่ยชอบกินแบบนี้ละค่ะ เผ็ดซ่าร้อนแรงค่ะ พริกไทยดำเนี่ยช่วยบำรุงธาตุนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้เจริญอาหารได้ดีค่ะ ช่วยขับลมขับเหงื่อขับเสมหะด้วยนะคะ กินบ่อยๆ จะได้ไม่เป็นหวัดค่ะ น้ำที่ใส่นะคะก็คือน้ำที่หมักไก่เมื่อสักครู่ค่ะ เอาน้ำล้างนิดนึงค่ะ เทลงมาผัดเลยค่ะ อย่าให้เสียของค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ในส่วนของพริกหวานนะคะ พริกหวานเนี่ยช่วยบำรุงสายตาค่ะ ช่วยบำรุงหัวใจนะคะ แล้วก็มีเส้นใยอาหารสูงค่ะ ช่วยให้ลำไส้ทำงานได้สะดวกขึ้นค่ะ แล้วก็ในส่วนของหอมหัวใหญ่กับต้นหอมนะคะ ต่างก็ช่วยป้องกันหวัดได้ดีค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูค่ะสำหรับคนรักสุขภาพค่ะ กินอาหารให้เป็นยานะคะ อย่ากินยาให้เป็นอาหารค่ะ จะได้มีชีวิตที่ยืนยาว แล้วก็สุขภาพดีด้วยค่ะ พี่กัญก็จะปรุงรสสักหน่อยค่ะ ใส่น้ำมันหอยแล้วก็ซีอิ๊วขาวอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติให้กับส่วนของผักค่ะ เมนูของพี่กัญส่วนมากจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าผักแต่ละชนิดเนี่ยก็จะให้ความหวานตามธรรมชาติอยู่แล้วค่ะ ส่วนความหอมนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าหอมแค่ไหน ต้องลองทำค่ะ กับเมนูอกไก่ผัดพริกไทยดำค่ะ ถ้าใครชอบเมนูนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่กัญทำเมนูต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ